สวัสดีครับพี่น้องพอกับเฮาเลาะเล่นกินเนื้อผมมาตรฐานแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ เพ่เพ่เพ่ ตัวนี้เป็นตะไลไม้ไผ่ขนาด40เซนนะครับผม เป็นตะไลไทเทเนียมด้วยพี่น้องนี่นะครับเป็นบั้งแรกนะครับของครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเฮ็ดให้ลองนะครับผม จากการผสมไทเทเนียมกับมือตะไลนะครับผม เดี๋ยวเราจะทดสอบให้เบิ่งนะครับ FC ก็ขอเข้ามาหลายนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ฝนก็ตกลงมาแน่นะครับก็ได้ทดสอบนะครับเข้าสู่ฤดูกาลดมควันนะครับมื้อนี้ก็จะจุดยามมื้อแลงนะครับผมเป็นตะไลไม้ไผ่นะครับไม้สะพุงครับตัวนี้เป็นไม้สะพุงนะครับขนาด40เซนนะครับส่งประมาณนี้นะครับ นำเขาจากกระลึงนะครับผมกระลึงหนึ่งนะครับนี่ มื้อนี้ FC ก็มาหลายนะครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในการจุดนะครับอยู่ทุ่งนานะครับพี่น้องการจุดเราต้องออกไปจุดข้างนอกนะครับห่างไกลชุมชนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับผมต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้ก็ให้เล่นระมัดระวังนะครับแต่ว่าบังไม่บังนี่ก็คือทดสอบนะครับเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็ FC ขอมานะครับก็เลยคุยกับครูบาอาจารย์เพิ่นก็จัดให้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดเบิ่งว่ามันจะแสงงามบ่ขึ้นสูงบ่ผ่านบ่นะครับผมถ้าผ่านนะครับออกพรรษานะครับจัดเลยครับรุ่นนี้นะครับผมบังละ500 บาทนะครับนี่40เซนนะครับ สั่งมาจัดให้นะครับหรือมาเอาอยู่ค่ายเลยก็ได้นะครับกระลึงนะครับผมเดี๋ยวสิถิ่มเบอร์โทรเพิ่นไว้ให้นะครับของสร้างกะทินะครับผม อยู่ทางล่างนี้นะพี่น้องเบอร์โทรมาถามได้เลยนะครับบังไฟตะไลนะครับผมบังไม้นะครับมีให้ทุกขนาดนะครับ37 40 45 50 67นะครับตามสั่งครับผม อยากได้ก็สั่งมามีให้ตลอดครับผม สำหรับ FC ที่เอาไปจุดแก่บนจุดถวายผู้ตานะครับ แต่ว่าก็คุยกับครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่ว่าสิจุดนอกสถานที่ให้นำนะครับผมถ้าบ่ไกลนะครับต่างจังหวัดก็ อยู่ประมาณอำนาจยโสร้อยเอ็ดนี่แหละครับผมเดี๋ยวไปให้นะครับถ้าสนใจอยากให้ไปจุดนะครับผมก็ยังโทรมาคุยกันนะครับ มีทุกรุ่นนะครับบังไฟเนาะอ่ะมื้อนี้เดี๋ยวบ่หลายยายห่างนะครับเดี๋ยวจะไปจุดให้เบิ่งนะครับเป็นตะไลไทเทเนียมไม้ไผ่นะครับ40เส้นบังแรกนะครับของทีมงานเลาะเล่นกินจากครูบาอาจารย์ค่ายกระลึงนะครับจัดให้นะครับผมเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันพี่น้องตรงหน้านะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศน้ำกันครับผม ไปครับผมมาทานมอมื้อนี้ นี่ครับผู้แรกครับมื้อนี้ FC มาแล้วจานใหญ่ของเรานะครับเขยบันเลาะครับผม
กูกูกู
สร้างเจเล่นะครับ ทางนี้สร้างบอบนะครับผม
โอ้ยมา
เป็นให้จานมื้อนี้
มาตรฐานครับคิดว่า ปลอดภัย
ทางนี้บ่าวนอตนะครับนี่
ได้การครับ
ไปยังไหนมายังไหนเนาะมื้อนี้
ได้การครับมื้อนี้
ถึงแล้วบ่
มาส่มบั้งไฟนำเพิ่น
นี่นะครับ โอ้ยังนอกบาดนี้นี่
มาตรฐาน
<laughs> โอ้ยซีสาครับผมเบิ่งยังนอกบ้านนี่ ซองเฟซบอก
ไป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 จุดจุด
นี่ครับผมตากล้องเขาครับผมสร้างกะทินะครับเดี๋ยวเขาจะเดินทางออกไปทงหน้าพี่น้องห่างจากชุมชนประมาณ7 กิโลครับอาจารย์
2 กิโลครับ
2 กิโลนะครับระยะรัศมี2 กิโลเมตรนะครับผม มือนี้ก็ขนาด40 เส้นก็จะบินบ่สูงบันไดนะครับรัศมีก็อยู่ประมาณนั้นนะครับผมเอาไปครับผมเดินทางกู้ศาสตร์
พ่อครับ
เอาแล้วครับพี่น้องรอลุ่นรอชมครับผมตะไลไม้ไผ่ไทเทเนียมนะครับ FC ขอมานะครับผมมื้อนี้รอเล่นกินจัดให้นะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศน้ำกันนะครับผม เพ่เพ่เพ่ขนาด40 เส้นไม้ไผ่นะครับพี่น้องนี่ ครับผมอ้าวเดี๋ยวไปลุ้นไปชมน้ำกันครับมองจูดครับพี่น้อง ไปเลยครับผม เอาโอเคครับผมพี่น้องฮอดฐานจุดนะครับนี่ สร้างเจเล่นะครับถือเจ้าสิจูดถือไฟจูด
อันนี้สร้างไงเป็นครับมันอัด
มาเอามาบอมารายงานโต มือจุดนะครับตัวนี้เป็นตะไลไทเทเนียม40 เส้นไม้ไผ่นะครับ ออยซีสากก็
นี่เนี่ยยา
มาทุกคนนะครับมือนี้ พูดกลางให้หน้าพูด
เอาเลยปะ
ไปเลยครับผม รอลุ้นรอชมน้ำกันครับพี่น้องผลงานจะเป็นยังไงนะครับ บังแรกนะครับ ล่องเบิ้งถ้าผ่านนี่ออกพรรษานี่โอ้จัดเต็มครับผม ไทเทเนียมอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะอยู่ไกลๆจังหน่อย ย้ำมาอีกใกล้ๆย้ำมาอีกใกล้เฮานี่ เวียงบอกน้ำใจนะ ขอให้ทีมงานจงโชคดี3 2 1ตะไลไม้ไผ่ไทเทเนียมนะครับผม นำเข้าจากกันเรื่องนะครับ เกี่ยวดีองศาดีสปีดดี เดินลูกเดินเดินลูกเดินเขาคือกระเรื่องหนึ่ง โอ้ยแสง ใสเป็นใสพี่น้อง โอ้ย
นี่บ่ตกหมองเก้านี่ ตกจะให้ตีนหมองเก้าได้เนี่ย
เรียบร้อยครับผม ควันหายดีนะครับอ้าวมาทานพี่น้องมาทานเสียงงามครับผม หุงเบิดทีบพี่น้องเอ้ย
ผงบีด
นี่ครับพี่น้องหลังจากเข้าไปจุดตะไลมานะครับกา ถือว่ามาทานนะครับพี่น้องนะครับออกพรรษานี่ก็จัดเต็มกันเลยนะครับผม สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะเล่นกินนะครับขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับการเฮ็ดบั้งไฟตะไลนะครับผมมื้อนี้ก็ตะไลไม้ไผ่ไทเทเนียมขนาด40เซนนะครับนำเข้าจากค่ายกะลึงนะครับผมออกพรรษาหรือว่ามีงานฉลองขึ้นบ้านใหม่ปีใหม่เข้าดาวหยังก็จังสร้างมานะครับผม เป็นไม้ไผ่แบบจู้ใจเลยนะครับเดี๋ยวมื้อนี้จะปิดคลิปด้วย ผงหยังก่อนจาน
ผงขาว
ผงวีด <laughs> ว้าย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 
เสียบตาเบิด
ว่ากันคลิปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
มาทาน